แป๋วยังกาแมวเห็นปลาทูอยากให้พระแลดูและทำเจ้าชู้วางเชิง วางเชิง วางเชิงอีแม่สีกาน่ะเป็นเป็นเราแข่งแขนปัดปัดมาตากน้ำสาวัดละตีปีเปิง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 ละตีปีเปิงเปิงละพูดไม่มีสินห้าละไม่รักษาสินแปดมันน่าจะจับตากแดดให้ลมเป่าผ้าสินเปิง สินเปิงให้ลมเป่าผ้าสินเปิงละให้สำราญรื่นเริงเหมือนแห่กฐินสิ้นปี สิ้นปีละเขาบอนนอนคลุดเขาคลุดนอนคิดนะปรึกษากับลูกศิษย์ว่าจะซึกเดือนสี่ เดือนสี่นี่ว่าจะซึกเดือนสี่บัดนี้สิกามาล่อเลยอยู่หมอไม่พอปี
อ่า
อ่ามัน มันเป็นแบบอันนี้เขาเรียก มันยังไม่ใช่กลอนโคราชนะอันนี้เป็นเพลงแต่ว่าจะออกไปลายโคราช
ค่ะ ลองโอเคเดี๋ยว ขออนุญาตฝากไว้ที่
ปง นี
นี่ข่อยมักตั้งแต่หมอ
้ อันนี้จะเป็นแบบ ถ้าไป ลานยาโมเนาะจะเห็น
ร้านยาโมร้านยาโม
เขาจะใส่อย่างเงี้ย ถามว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนี้เคยถามนะเขาบอกว่าให้เสียงมันวิ่งจากเนี้ย
อ๋อ
ออกไปหา
จูนเสียง
ถ้าถ้าเป็นปัจจุบันนี้ก็น่าจะเป็นมอนิเตอร์
อืม
ฟังเสียงตัวเอง
อ่าฟังเสียงจากของ
ฟังเสียงตัวเองฟังเสียงตัวเอง เวลาเราร้องไปมันจะกระทบขึ้นมา
เอา
ใช่
เอาพี่คำว่าต้องโชว์นี้ด้วยลำด้วยกระทืบเท้าด้วยอ่ะ
อ่าพี่น้องเดี๋ยวที่นี้ฝากไว้ แล้วบอกติดต่อไป
อ่า
โคราช
สวัสดีค่ะลมตามชมนะค
เพราะว่าโคราชไม่มีดนตรี
ใช่จริงโคราชมันมีดนตรีมัน
ะ
เออ
มีแต่เครื่องให้จังหวะเฉย
ใช่ ลำไปกระทืบเท้าไป
สืบเก้าไม่ใช่เราไม่มีเวทีหมดแดงกัด
เออ บางทีก็เอาคุหาคุหาถังมาตีชาวบ้านอ่ะเพลงโคราชอ่ะ
ไอ้ที่ออกจากกวางก็มาแงกเขาอยู่นี่ละ
อืม
ที่ออกจากกวางขวางสะดอกมาแงกเขาอยู่นี่ละสะดอก เออ แม่ที่แม่ ปืนไหลพุ่นแม่
ตอนนี้ห้องน้ำร้อยไร่นะคะริมทุ่งนา
เต้นผู้ใดนั่นน่ะ
พระเอกแซม แซมบ่ปาก ผู้อื่นก็จมอยู่
เพลงหลายเพลงอยู่ในตัว
เรานาน้องนาเออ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 นี่นะ
ก็เพราะว่าได้แต่ว่าที่กว้างที่ขวางนี่แม่
อันนี้
เอานี่นี่
กับข้าวมาแล้วกับข้าว
เอา
อันนี้น้ำพริกหมู
กับข้าวมาแล้วกับข้าว
น้ำพริกหมูนะ
น้ำพริกหยังก่อน
น้ำพริกหมูค่ะ
น้ำพริกน้ำพริกกากหมู
แบบไหนน้ำพริกหมู
น้ำพริกกากหมูสองพี่น้อง
อันนี้ซื้อจากมันจาคีรีเราจะไปเล่นวันที่สิบสองนี้
ค่ะ
ร้านนี้จะซื้อประจำแหละ
เสียงพินเสียงแค้นห่าวแล้วเจ้าบอนบอนลงทงลงทาแล้วพี่น้องไปลงทงลงทาแล้วบ่เนี่ย
นี่พี่น้อง บรรยากาศนี่คือใดเลยค่ะ
นี่ก็จะเป็นแหนมหมู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โลโก้นะคะ
พูดอ่ะ
พี่น้องเอ๋ย
สุดยอด
ไผว่าเมืองอีสานแล้งอยากจูงแขนเขามาเบิง ผัดว่ามาฮอดแล้ว
เป็นจังไดพ่อ
ห่วยห่าแล้งอีหลีอะ
โอ้ยคนเป่านี่แหม่สุดยอดอีหลี อาจารย์ตันนี่ความสามารถหลายนะคะ
นี่แหล้วอันซอยจุกันดีๆเนาะ ซอยจุย่ำดึกกันดีๆซะเนาะ
อ๋อนี่เป่า
อืม
พอแล้วหนูไปพุ่น
ไปเป่าเด้ เป่าเป่าเป่า
พูดได้หนูไปลากมาให้พุ่นตัวหนึ่ง
สงสัยมันสิหลุดออกจาก
แต่เขาว่าแค้น
ไป
แค้นนี่เป็นเครื่อง
ไป
แข
ดนตรีที่
จูบมัน
วไปติดอยู่
แก้วดิ
มาลากไปมา
ในหัน
เออมันอัดหูดิ
เออบ่
เสียกมันมา
มันอยู่ในหันมันติดอยู่ในหัน
เออ
บัดนี้อีจืนมันบัดไปอั่นหยิบมาเป่าอาจารย์ผมเป่าเพื่อน ดูดเข้าดูดออกเนาะแค่มันต้องเป่าเด้
หูเดียวเลย
แม่นครับมันต้องดูดกระเป๋า
ดูดดูดบัดหลังนี่ตุ๊บเข้าไปทางในแต่ว่าบ่ไข่เด้ จนจบแล้วก็จังค่อยอั่นกัดเบิ่ง แตกเปาะกึ่งเลยวะ
เอียงครับ
นอน
ซีนแห้ง
เพราะว่ามันนอนอยู่ในแขน
ซีนซีนแห้งอยู่ในหัน
โอ้โห
อัดพูด
ดูดไปดูดมามันหลุดเขา
โอ้
โอ้ยเออ
แต่แค่นี้เป็นเครื่องดนตรีที่
เอามันเคยมีอีดีเด้พอ
เอามันของไผ
พิศวง
ไปว่าเพิ่นฟันบ่แปลงสมัยตะกี้ดี
ของมันเด้ไปหาเปียวเป้าของกันง่ายๆติเนาะ
แมนแมนแมน
โอ้โพดโพดเจ้าคอแข็งเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเพิ่นตะกี้มันบ่ใครได้แปลงฟันบ่ได้กินแล้วมันเสียอาหารเข้าไปอยู่ในหัน
อันนี้แมนครับ
มีแปรงฟันป่ะ
แรงตลอดครับ
หนอนเข้าไปอยู่ในหันบัดนี้
มันจะมี
โลโก้ลองดิ
เอาสิ่งขี้เดียนมันจะ
ซอย
คือฟ้า
เป่าแล้วดาวน์โหลดบ่
ซอยก้อยดึกดีๆเพียงเด้
อยู่ในนี่มันอยู่ในนี่อยู่ในนี่มันโกนๆนึงเด้เข้าไปแม่น
ว่าแค้นเป่าแล้วดาวน์โหลดมันมีดีบ่
นี่
บ่
บ่
เออ
ที่ที่อยู่อยู่เสียงอีสานนะ
มีหนอนได้พุ่นแล้วครับ
เป่าเป่าแล้วดาวน์โหลดไหม
นี่ไอ้ตันก็มาเป่าแค่ละเดาโหลดเดี๋ยวนี้
เป้าแล้วเดาโหลดมีอยู่
เออ โอ้
อืม
เออมันมันเป็นแนวมันเป็นสไตล์ผม เป่าแล้วดาวน์โหลดเด้
ว่าแต่สิเห็นแอ
จันตันนี่ฟังแล้วสิ
แค่เป็นเป็น
ลจานตันเว้ย
พิว
เป็นเครื่อง ดนตรีที่พิศวงไล่ไล่เดียวหรือสามารถให้อารมณ์หลายๆอารมณ์ให้
เอารูปใดเนี่ยค่ะ
เศร้า เศร้า
เศร้า
เศร้ารัก
เอาเสาก่อน
คนมีความรักก็สามารถไปได้ คนที่กำลังเศร้าก็จะจะอินไปกับเสียงแคนคนที่กำลังมีความรักก็ จะคิดถึงบรรยากาศที่ใต้ร่มไม้
อีสานบ้านเฮามันแห้งแล้งมาโดนแล้วลูกเอ้ย คันสิให้พ่อ ใหญ่ บ้านใหญ่เฮือนหนีจากถิ่นฐานบ้านเกิดเฮาพ่อก็ไปนำบ่ได้ดอกลูก
บ่คันบ่ไปมันก็ตายท่านละพ่อ
มันบ่ตาย คันเฮาขยันขันแข็งเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานถึงบ้านเฮาสิแล้งสิแห้งแต่ว่าคันเฮาขยัน มันก็พอได้อยู่ได้กินลูก
มันเสียวอย่างมาขยันขันแข็งมันแห้งมันแรงไปได้หนีไปอยู่ทางน้ำมุ่นผุนทางมันน้ำดีๆผุนนะพ่อ
พ่อแม่
โอ้ยคิดฮอดหนังลูกอีสาน
ปู่ย่าตา
เอากันหนัง
เนี่ยเออหนังเรียกกันด้วยเนาะแต่ผมเบิ่งอุ้ยม่วนแห้งม่วนม่วนม่วนหนังเรื่องนี้ม่วนม่วนตัว
ยายเพิ่นสร้างเพิ่นแปลงไว้
เอาแค่ไหน
ไปโถเฮาบ่ไปนำดอก เฮาสิอยู่นี่ละ
เอาบ่ไปเก็บบักพูน
บ่บ่ไป
โอ้ยบ่ไปเกิด
โชคดีเด้อ
เวลาเขาสิพาลูกพาเต้าพาลูกพาหลานไปทางน้ำมุ่นพุ่นเด้อ
เอ้ยไปแล้วก็เงียบได้เนาะเฒ่าเนาะ เป็นสันเนี่ย
พูดบ่ไปน้ำหมู่
หนังเรื่องนี้สมควรที่จะได้รับแล้วก็เป็นเกียรติประวัติไว้ให้ลูกหลานได้ค้นค้นหา
เออ คนอีสาน แม่นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮา
เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ววิถีชีวิตแบบนั้นมันหายาก มันเจริญแล้วไง
มันแห้งแล้งเด้ไปไล่หาเต่าเนาะหาเต่าหาจนฟ้อนนี่เออแต่เต่าเราลืมหมาเราไปให้น้ำหมาจ้ะ
จนฟ้อน เออน้ำหมาเนาะ ตีโดนจนว่าหมาเฒ่า
แล้ว มันคาบแล้วแขวมันแขวมันน่ะเด้อแขวมันคาบบ่อยู่เนาะ
หมาเฒ่าเนาะ แม่นตีมันจนว่าเนาะ
ตี
แม่น
โทรศัพท์คือหอนแถมน้องบัด
หมาจนตายแต่ข่อยบอกมาข่อยน้ำตาไหล
วันนี้
ใส่ตัวไปได้โทรศัพท์หอน
น้ำมันเนาะ
ไปแม่มูนไปแม่มูน
คันหมาตัวใดหากินบ่หมาน
บักบักแดงๆอ่ะนะ
แม่นอุตส่าห์มัน
มันมันคาบ
คาบจนฟ้อนได้แต่ว่าเขียวมันบ่มี
ได้แล้ว แขวมันบ่มีมันเลยคาบบ่อยู่
ก็ตีมันหมดแล้ว
ตีมันจนตายพุ่นเนาะ
อุ้ย
ในหนังเรื่องนี้
หนังเรื่องนี้แหละครับข่อยก็ให้
อุ้ยจากนี้จะ
เออแต่ข่อยเว้าเดี๋ยวข่อยยังน้ำตาไหลน้ำมันเนาะ
แต่ว่าแม่ใหญ่ที่เป็นนางเอกน่ะ
บัดที่นี่เขาเลยด่าเขาเลยด่าแล้วข่อยก็ให้น้ำเราคือกัน
เนี่ย
แม่ใหญ่เพ็ญ
มึงไปฆ่าเฮ็ดหยังกันแหม คือเราก็คิดน้ำหมาแล้วเอือนแต่ว่าตอนนั้นความสูนนะ
เราก็ไปอยู่กับเสียงอีสานนี่แม่ใหญ่เพ็ญน่ะ
เด้
ผู้ที่เล่นหนังเรื่องนี้แม่บักพูด
เออ
โอ้
เดี๋ยวนี้เราก็อายุหลายแล้วยังอยู่
แม่บอกพูด
ตอนนั้นแม่บอกคุณเป็นสาวอยู่
อยู่เท่าไหร่
เออ
เออ
ตอนหนังเรื่องนี้แม่บอกคุณเป็นสาวอยู่
เอา
เป็นเป็นแม่ของไอ้ชาติสิริเทพ
เออ บอกทองพูดมันบ่ไป
เป็น พระเอกอยู่ในเสียงอีสานนี่แหละ
โอ้ยม่วนหนังเรื่องนี้เป็นตาได้รับ
เดี๋ยวไล่ปูไปพากันไปหาปลาน้ำมุนเนาะ
ไปมุ่น โอ้
ได้ปลามาตากกิน
สิกลับสิกลับเราให้ไหมบ่อยาก
เออ
จริงๆหนังเรื่องนี้น่าจะจะเฮ็ดเป็นมรดกโลกไว้
จากแม่มุ่นเนาะ กลับแล้วเด้อแม่มุ่น
หลวงพ่อก็เลยว่าบ้านเฮามันแหลก เพราะว่า แม่ยิ่งบ้านเฮามันยืนเหี่ยวแล้วว่ะ
ไม่ใช่เด้อ
สมัย
หนังเรื่องนี้แล้ว
มันเป็น ให้ได้ฮู้จักพิธีอ่าประเพณีแตกบ้านก็มีเนาะแตกบ้านว่าเป็นหยังคือต้องแตกบ้านย้อนว่ามันมันแรง
วิธี แมน ยืนแตกบ้าน ที่จริงคือ
เกิดท่านอยู่เด้
ที่จริงคือเมื่อวานในหลวงปู่ว่าเป็นมือมือแตกบ้านอีสานบ้านเฮา
อ๋อแม่นๆครับ
วันที่เก้าเมื่อเมื่อวันที่เก้าวันอังคารที่ผ่านมาเอิ้นมือแตกบ้าน
อืมคนละคนบ่ฮู้จักคำว่าแตกบ้าน
เกิดท่านอยู่คำว่าอีสานแหลกตะกี้
มือฮ้อนมือห้น มือมือซุ่มมือเย็นกับแมน วิถีชีวิตมือแตกบ้านอีสานบ้านเฮา ไปแต่ไม่สู้สู้สิมาอยู่บ้านอยู่ซองให้ยังอยู่นี่ก็มีแต่
ซุมื้อนี้ก็ยังบางบ้านก็